อ่ารวมรักสามัคคีรวมญาติประจำปีใต้ตระกูลจู่จวยครบรอบแล้วเจงเออ
อ่าไอ้ไรที่ไหนล่ะหนูนุ้ย
คว้าข้าวรวมญาติใต้ตระกูลจู่จวยและเจงเจงเจง
อ่าว่ามาเลยหนูนุ้ยรายละเอียดปันปลื้อมั้ง
คือมูลนิธิจักรนาเวศช่วยจู่จวยจึงเป็นใต้ตระกูลจู่จวยเจงเออโดยกำนันธีรวุฒิจู่จวยและก็พร้อมด้วยคณะกรรมการจากมูลนิธิตักนาเวศฮะก็เชิญพ่อแม่พี่น้องเพื่อนญาติใต้ตระกูลจู่จวยและที่สำคัญตระกูลข้างเคียงด้วยมารวมงานรวมญาติประจำปีในงานสายใยรักสานสัมพันธ์จู่จวยและเจง
แล้วก็จัดกันที่ไหนล่ะหนูนุ้ย
ฮะเตงตามตรงประเด็นก็จัดที่วัดควนปริงเจงเออวันเสาร์ที่ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้เริ่มตั้งแต่เวลาสิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป
แล้วก็มีจุดประสงค์ไรมั่งล่ะหนูนุ้ย
ฮะเตงตามตรงประเด็นก็มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานปันนี้เตงหนึ่งเพื่อทำบุญให้บรรพบุรุษใต้ตระกูลจู่จวยที่หลวงหลับต้องเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ใหญ่ในใต้ตระกูลสามให้พี่น้องเพื่อนพ้องญาติได้มาพบปะรู้จักกันเชื่อมความรักสามัคคีตลอดไป
อ๋อแล้วในงานมีอะไรบ้างล่ะหนูนุ้ย
ไม่ต้องห่วงเก่งเรื่องงานนี้มีทั้งอาหารเครื่องดื่มพร้อมด้วยกิจกรรมสันทนาการความบันเทิงฮะมากมายแล้วก็ลุ้นจับรางวัลชิงโชคมากมายแล้วเก่งเออตั้งนกตั้งร้อยนี่
อามาต้านในหนุ่ยมาต้านพบกันแน่นอนพี่น้องเออใต้ตระกูลชูช่วยและก็ตระกูลข้างเคียงวันเสาร์ที่ยี่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี้ที่วัดควนปริงตำบลพนมวังอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง
และที่สำคัญเจงเออความบันเทิงปีเตสปีเตสงานนี้ตาจะได้พบกับนักร้องอัดเป็นเสียงรับเชิญมารวมเวทีกันเจง
มีใครบ้างล่ะหนูนุ้ย
ฮะมีนักร้องเจ้าคนช่วยจ้องจังหวัดพัทลุงน้องตักกระติตอนฮะเจ้าของเพลงดังมากมายในยูทูบมาพร้อมกับลูกตุงเพื่อชีวิตคุณปลอดกัมปนาทและก็ศิลปินเจ้าเสียงเข้มเอ็มอังกนาฮะ
อะไรครูอะไรครูอันนี้ตักนุกตักร้อยพี่ต้องไม่ปล่อยไม่เน่พี่ต้องไปกันพี่ต้องไปกันพี่ต้องไปกันพี่ต้องเฮ้ยอะไรครู